ครูบีครับ
จ๊ะ
คนที่เป็นภาวะกล้ามเนื้อหน้าท้องแยกหลังคลอด Pilates สามารถช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ช่วยได้ เดี๋ยวบีทำให้ดู เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขอแทรกนิดนึง บางคนยังไม่รู้จักไอ้ภาวะกล้ามเนื้อหน้าท้องแยกหลังคลอดเป็นยังไง คือเมื่อเราตั้งครรภ์นะคะ มดลูกจะขยายตัวดันหน้าท้องออกมา ทำให้แรงดันภายในท้องมากขึ้น ส่งผลให้เนื้อเยื่อตรงกลางเนี่ยถูกยืดออกจนเกิดการแยกตัวท่าแรก imprint release ข้อควรระวังให้เราขยับน้อยๆ เน้นการหายใจเป็นหลักเพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเล็กๆ ลึกๆของเราทำงาน ท่าที่สอง bridge ท่า bridge ให้ยกสะโพกเท่าที่เรายกไหว ไม่ต้องใช้แรงจากหน้าท้องมาก ออกแรงจากกล้ามเนื้อขาและก้นช่วย อย่าให้ท้องป่อง ท่าที่สาม arm in strap พยายามคุมท้อง คุมหลังให้เป็นลักษณะธรรมชาติที่สุด เน้นการดึงซี่โครงเก็บลงไป อย่าให้ซี่โครงมันป๊อปขึ้นมา ช่วยให้ท้องเราทำงานโดยอัตโนมัติด้วย แม่ๆคนไหนที่มีภาวะกล้ามเนื้อหน้าท้องแยกหลังคลอดนะคะ ลองมาฝึก Pilates ดูนะคะ